สวัสดีนะคะนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ทีนี้ในส่วนของวันนี้นะคะที่เราจะพูดกันนะคะก็คือเรื่องของการหารเศษส่วนนะคะ ก่อนที่เราจะพูดถึงในเรื่องของการหารเศษส่วนนะคะเอ่อเราจะไปดูตัวอย่างนะคะว่าการหารเศษส่วนเนี่ยมันจะต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ อ่าโอเคนะคะ ทีนี้ นักเรียนดูตามนะคะ ดูตามที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ที่ครูขึ้นไว้ก็คือเรื่องของการหารเศษส่วนนะคะ เขาบอกว่า ก่อนอื่นนะคะที่เราจะรู้จักกับการหารเศษส่วนเนี่ย ก่อนอื่นที่เราจะรู้ว่าการหารเศษส่วนเนี่ยมันจะต้องทำยังไงเนี่ยเราจะต้องรู้จักส่วนกลับของเศษส่วนก่อน ทีนี้ในที่นี้ก็คือส่วนกลับของเศษส่วนก็คือ ตัวที่คือเหมือนความหมายก็คือมันจะต้องสลับกันนะคะกับเศษกับส่วนต้องสลับกัน เช่นก็คือข้อแรกที่เราจะพูดกันก็คือหกส่วนสิบสามใช่ไหมคะส่วนกลับของมันเนี่ยถ้าเวลานักเรียนตอบเนี่ย นักเรียนก็จะต้องตอบว่ามันก็คือสิบสามส่วนหกเหตุผลเพราะว่าเมื่อไหร่ที่นักเรียนเอาหกส่วนสิบสามคูณกับสิบสามส่วนหก แล้วถ้าเราสังเกตนะคะหกตัดทอนกับหกหมดไปใช่ไหมคะสิบสามตัดทอนกับสิบสามก็หมดเพราะฉะนั้นเศษหกส่วนสิบสามเนี่ยคูณกับสิบสามส่วนหกผลลัพธ์ที่ได้ก็จะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่ง นี่คือถึงจะเรียกว่าเป็นส่วนกลับนะคะอีกความหมายหนึ่งก็คือคำว่าส่วนกลับของเศษส่วนเนี่ยถ้านักเรียนเอาเศษส่วนตัวนั้นไปคูณอีกค่าใดค่าหนึ่งแล้วทำให้ได้เท่ากับหนึ่งนั่นคือเรียกว่าส่วนกลับของเศษส่วน ต่อไปข้อที่สอง สิบห้าส่วนสี่เอ่อส่วนกลับก็คือสิบสี่ส่วนสิบห้าเหตุผลเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เอาสิบสี่ส่วนสิบห้ามาคูณกันสิบสี่ตัดกับสิบสี่แล้วสิบห้าตัดกับสิบห้าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะเท่ากับหนึ่ง สิบเจ็ด เอาทีนี้สิบเจ็ดจะทำยังไงเพราะว่าสิบเจ็ดมันไม่มีเศษใช่ไหมคะมันไม่มันเป็นจำนวนนับแต่จริงๆถ้านักเรียนรู้จักสังเกตสิบเจ็ด ส่วนของมันเนี่ยก็คือหนึ่งเพียงแต่เราไม่นิยามคือไม่ใช่ไม่นิยามเราไม่นิยมที่จะเขียนส่วนหนึ่งคือเป็นอันว่าให้เรารู้กันว่ามันคือสิบเจ็ดเฉยๆเพราะฉะนั้นเวลากลับกันมันก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบเจ็ด ทีนี้มาดูว่ามันคูณกันแล้วได้เท่ากับหนึ่งไหมนะคะ สิบเจ็ดคูณอยู่กับเศษหนึ่งส่วนสิบเจ็ด สิบเจ็ดตัดทอนกับสิบเจ็ดได้หนึ่ง แล้วหนึ่งส่วนหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้มันก็คือยังคงเป็นหนึ่ง ต่อไป หนึ่งส่วนสิบเก้าส่วนกลับก็คือสิบเก้าส่วนหนึ่ง เพราะหนึ่งส่วนสิบเก้าเนี่ยคูณสิบเก้าส่วนหนึ่ง หนึ่งตัดทอนกับหนึ่ง สิบเก้าตัดทอนกับสิบเก้าก็เหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่นะคะคือที่เรียกว่าส่วนกลับของเศษส่วน ทีนี้ไปต่อกัน อันนี้เป็นตัวอย่างในแบบฝึกหัดหน้าสามสิบเอ็ดนะคะ ถ้านักเรียนจะดูก็คือดูดูตามครูไปได้เลย ทีนี้ไปต่อกันที่ เขาบอกว่าในหนังสือมันจะเขียนว่าเศษสองส่วนสามแล้วให้แล้วมีสี่เหลี่ยมมา แล้วให้เราเติมว่ามันคูณอะไรแล้วเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเหมือนข้อนี้ค่ะ เศษสองส่วนสามเวลาเราจะเติมก็คือเราจะต้องเติมสามส่วนสองเหตุผลเพราะว่าสามตัดกับสามเหลือหนึ่ง สองตัดกับสองก็เหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นมันคูณกันมันก็จะได้เท่ากับหนึ่งนะคะ ตรงส่วนนี้ ได้นะคะ ทีนี้อ่ะไปต่อกัน ทีนี้ถ้าใครมี หนังสืออ่ะไม่ใช่หนังสือเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เปิดไปดูพร้อมครูกันได้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบสองทีนี้ครูพูด ครูจะเลือกเป็นข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์บอกว่า มันคือสอง หารด้วยห้าส่วนสอง วิธีการเวลาหารเศษส่วนนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือหนึ่งเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นเครื่องหมายคูณ เพราะฉะนั้นสองยังคงเดิม เปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณ แล้วสองก็คือ เศษห้าส่วนสองเนี่ย เวลาเราเขียนให้พยให้เขียนเป็นส่วนกลับของเศษส่วน เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกนึกกลับกันเศษห้าส่วนสองกลับกันก็คือเศษ สองส่วนห้า สลับกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็คือเป็นกระบวนการคูณปกติที่เราเคยเรียนกันไปเมื่อคาบที่แล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นสองคูณสองแล้วก็ส่วนด้วยห้าทีนี้สองคูณสองเป็นสี่แล้วก็ส่วนด้วยห้าถ้าเราสังเกตมันจะตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือมันไม่ได้แล้ว มันจะหารมันก็หารไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีตัวเลขไหนที่มาหารแล้วลงตัวทั้งสี่แล้วก็ห้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คือไปสรุปคำตอบได้เลยนะคะ เราก็ไปตอบนะคะ ข้อนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเศษสี่ส่วนห้า ประมาณนี้นะคะ นี่คือข้อที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง อ่าเดี๋ยวครูเขียนแทรกตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะได้เห็น ความแตกต่างนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง ถ้าครูเขียนโจทย์ว่า เศษห้าส่วนเก้า หารอยู่กับสี่ เอามาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เศษห้าส่วนเก้า ตัว ถามว่าตัวตั้ง ตรงนี้ค่ะ กับสองเนี่ย เราไปทำอะไรมันไหมคะ เราไปเปลี่ยนมันไหมลูก คือเราไม่ได้เปลี่ยนมันก็ยังอยู่ของมันปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเศษห้าส่วนเก้าอยู่ สเต็ปต่อไปก็คือที่ครูย้ำเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็เขียนส่วนกลับของเศษส่วน สี่ อ้าวขึ้นไปข้างบน สิบเจ็ดเฉยๆข้อนี้ค่ะ เวลาเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบเจ็ดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสี่เวลาเปลี่ยนมันก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสี่ เอามาต่อกัน มันก็จะกลายเป็นห้า คูณหนึ่ง ส่วนด้วย เก้า คูณสี่ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า เก้าคูณสี่ได้สามสิบหก แล้วถ้าเราสังเกตเหมือนเดิมค่ะ คือมันไม่สามารถตัดทอนอะไรได้อีกแล้วนะคะ เราก็ไปเขียนตอบ เศษห้า ส่วนสามสิบหก เพราะฉะนั้นให้เราสังเกตนะคะ อันนี้ข้อที่หนึ่งจำนวนนับ อยู่ข้างหน้าที่ครูพยายามเขียนให้เห็นถึงความแตกต่าง จำนวนนับอยู่ข้างหน้า แต่พอข้อที่สองจำนวนนับอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นหลักการคือใช้หลักการเดียวกันเลย คือเปลี่ยนเฉพาะตัวหลังเราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะคะ ตัวหน้านะคะ อ้าวไปดูข้อต่อไป ข้อต่อไปที่ครูจะยกตัวอย่างสมมุติเป็นข้อสาม เศษสี่ส่วนสาม หารอยู่กับห้า กับอีกข้อหนึ่งก็คืออ่าเป็นข้อสี่ เศษ เจ็ดส่วนห้า หารอยู่กับเจ็ด เอากลับมาดูที่ข้อสามกันก่อนนะคะ อันนี้อะไรเนี่ยครูเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง สี่ส่วนสามยังคงเดิมเป็นสี่ส่วนสามเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณ แล้วห้าก็เปลี่ยนให้กลายเป็นเศษส่วนก็คือจากห้าส่วนหนึ่งเวลาเราเปลี่ยนมันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนห้า แล้วก็เข้าสู่กระบวนการคูณปกติ เพราะฉะนั้นสี่คูณหนึ่งส่วนด้วยสามคูณห้านะคะ ถ้าเราสังเกตตัวเลขเนี่ยมันไม่มีตัวเลขไหนที่ว่ามันจะตัดทอนกันได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็คือนำมาคูณปกติเลยก็คือสี่ส่วนสิบห้าแล้วเราก็ไปตอบได้เลยนะคะ เศษสี่ส่วนสิบห้า ทีนี้ต่อไปเขาบอกว่า เจ็ดส่วนห้าหารด้วยเจ็ดเวลาเปลี่ยนนะคะเจ็ดส่วนห้า เป็นตัวตั้งสังเกตนะคะตัวหน้าเนี่ยไม่มีใครทำอะไรเลยเพราะฉะนั้น เจ็ดส่วนห้าก็คือยังคงเป็นเจ็ดส่วนห้าเหมือนเดิมแล้วให้นักเรียนเนี่ยเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นคูณแล้วก็เขียนส่วนกลับของของตัวที่ไปหารนะคะเจ็ดก็คือต้องกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนเจ็ด ทีนี้ เจ็ดส่วนห้า ทีนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ อ่ะมันก็จะกลายเป็น เดี๋ยวมองไม่เห็น มันก็จะกลายเป็นเจ็ดคูณหนึ่งส่วนด้วยห้าคูณเจ็ดแล้วปรากฏว่าถ้านักเรียนสังเกตเนี่ยเจ็ดมันจะตัดทอนกับเจ็ดได้เห็นไหมคะเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่นักเรียนจะได้ก็คือ มันก็จะกลายเป็น อะไร ก็คือหนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งเป็นห้านะคะแล้วก็ไปตอบ ว่าเศษหนึ่งส่วนห้า ก็คือจะประมาณนี้นะคะในเรื่องของการหารเศษส่วนทีนี้ เดี๋ยวมาดูเพิ่มอีกสักสองตัวอย่าง สี่แล้วใช่ไหมคะต่อไปก็คือเป็นห้า เจ็ดส่วนสิบสองหารด้วย เศษสี่ส่วนห้า กับข้อที่หกก็คือเก้าส่วนห้า หารด้วยเจ็ดส่วนสี่อ่ะทีนี้มาดูนะคะ เจ็ดส่วนสิบสองเป็นตัวตั้งไม่ต้องไปทำอะไรเหมือนเดิมติดไว้เหมือนเดิมมันก็คือเจ็ดส่วนสิบสองเปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณแล้วก็จากสี่ส่วนห้านะคะก็ให้นักเรียนเปลี่ยนมันก็จะกลายเป็นห้าส่วนสี่ ทีนี้เขียนให้เขียนการคูณก่อนเจ็ดส่วนห้า เจ็ดคูณห้านะคะคูณด้วยส่วนด้วยสิบสองคูณสี่ สังเกตมีตัวเลขที่ตัดทอนได้ไหมคะ ปรากฏว่ามันไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้น เจ็ดคูณห้าก็เป็นสามสิบห้า สิบสองคูณสี่ก็เป็นสี่สิบแปดเราก็ไปตอบได้เลยนะคะคือมันตัดตัดทอนยังไงก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คือสามสิบห้าส่วนสี่สิบแปด ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ เก้าส่วนห้าก็คือเป็นตัวตั้งเหมือนที่ครูบอกว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนยังคงเหมือนเดิม เราจะดำเนินการเฉพาะตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายหารนะคะ ต่อไปก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นคูณนะคะแล้วก็สี่ส่วนเจ็ดสลับกัน มันก็จะกลายเป็นเก้าคูณสี่ส่วนด้วยห้า คูณเจ็ด มันก็คือตัดทอนกันไม่ได้นะคะเก้าสี่สามสิบหก เอ่อเจ็ดห้าสามสิบห้าแต่ความพิเศษของข้อนี้คือ เหมือนมีความรู้สึกว่ามันจะเกินอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเศษเกินนะคะเราก็ต้องมาเปลี่ยนเศษเกินเนี่ยให้กลายเป็นจำนวนคละก่อนในที่นี้ก็คือ นักเรียนก็จะต้องเอา สามสิบหกตั้งนะคะแล้วก็หารด้วยสามสิบห้า สามสิบห้า หนึ่ง สามสิบห้าแล้วลบกันเหลือหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็นวิธีการของนักเรียนนะคะมันก็จะได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามสิบห้านะคะแล้วก็ค่อยมาเขียนตอบ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามสิบห้านะคะ วิธีการมันก็จะประมาณนี้นะคะให้นักเรียนไปฝึกทำเอานะคะ เอ่อเดี๋ยวครูจะสั่งการบ้านนะคะ เดี๋ยวการบ้านครูจะพิมพ์เป็นรูปส่งไปนะคะ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ค้างไว้แค่นี้นะคะให้นักเรียนไปฝึกทบทวนนะคะทำแล้วก็ทบทวน แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน